ชั้นที่5ชั้นที่5การโจมตีของศัตรูมีการขจัด buff นะโอกาสขจัด buff โอ้จะได้ ขจัด buff อะไร ไม่ต้องได้ turn ก็จะไม่ต้องขจัด buff ยังไงเรา แค่ไม่ให้ turn มัน ก็จบแล้ว easy ขจัด buff เลยวะไม่มี buff สักอัน ไม่มีให้ขจัด โอ้ย สบายชั้น5สบายสบาย อีกอะไรวะ อ๋อ ใครเพื่อนว่างมั่งเอ่ย add เพื่อนมาที add เพื่อนหน่อย แต่นี้คนเลิกเล่นเยอะ
I'll give my suffering to others.
คนเลิกเล่นเยอะแล้ว เพื่อนหายหมด
Warning, and get ready for the battle of.
อย่างนี้อ่อย auto มันก็ easy ปะ มันก็ easy ปะ เออ คิดระเบิด ระเบิดทีมีหาย หายทั้งทีม
Perhaps a decent puppet.
เรียบร้อยชั้น5